สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูทุเรียนที่ผมได้เสริมรากทิ้งไว้นะครับ วันนี้ก็ ประมาณ เดือนครึ่งนะครับ ที่ผมได้เสริมรากทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดดูกันนะครับ มีอยู่2ต้นนะครับ ทุเรียนเสริมรากนี่ผมจะทิ้งไว้ประมาณเดือนครึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ ติดแน่นอนนะครับ อย่างนี้นะครับ ยังเขียวอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ผมเอาต้นนี้นะครับ เสริมเข้าต้นหลักนะครับ ซึ่งต้นหลักผมได้ เสียบข้างหมอนทองนะครับ ตอนนี้ก็ สูงแล้วนะครับ เป็นพุ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะดูกันเลยนะครับ เอามีดกรีดเลยนะครับ เอามีดกรีดลากลงมาเลยนะครับ นี่นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ติดแล้วนะครับ 100% แล้วนะครับ เป็นอันว่าต้นนี้ติดนะครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับต้นนี้นะครับต้นนี้ก็เสริมรากไว้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เสริมไว้ตรงนี้นะครับ ระยะเวลาก็เสริมพร้อมกันนะครับกับต้นเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะกรีดดูเลยนะครับ ต้นนี้ก็ติดนะครับติดสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ รอยแผลแนบสนิทกันกับต้นแล้วนะครับ รอยแผลแนบสนิทกับต้นหลักแล้วนะครับ นี่นะครับ เอาต้นนี้มาเสริมเข้าต้นหลักนะครับ ใช้ระยะเวลาอย่างน้อย 1 เดือนครึ่งนะครับหรือ 45 วันนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากเสริมก็ลองดูก็ได้นะครับลองทำดูนะครับไม่ยากนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ